อืม โอ้ยหนังหนังหนัง
จ้ะ
หนังหนังหนัง
ตั้งนี่
นี่นี่เพิ่นไม่ได้สวยไว้ซุ่มพี่ซุ่มพี่ซุ่มไม่สวยพี่
เอาให้แน่นี่
ซิมแล้วซิมไหนซื้อละ
เอาให้โลนึง
นี่เห็นบ่น้ำพริกเพิ่นพี่นี่
อืม
นี่ขาคอนผู้ใดว่าเจอขาคอนนี่ยายจัน
อืม เอานี้ให้โลนึง
นี่ไล่สดอยู่พุ่น
โลโลละร้อยใช่ไหม
นี่
เอาซิมไหนซื้อ
นี่นี่ขาคอ
อืมโลนึงหนัง
แล้วซื้อน้ำแบบโลนึงเหรอ
อืม
จิ้มเลย
แม่ค้าคนสวยนะเอ้ยถ่ายหน่อย
ซื้อไปให้พญเลื่อนให้ลูกคือว่าลูกมักคักแท้
จะไปแกงนั่นนะเอานี่ละเอาร้อยนึง
ก็บ่ได้ไปต้มไปทุบยากนี่
จ้ะไปแกง แถมน้ำในเด้อ แถมด้วยนะ
นี่
จ้ะ
เจ้ารู้จักบักเบนไหม
ค่ะ
คืออะไร บักเบนไง
อืมอืม
อะไรวะ
สวยๆเลย
หนังปลาน่ะ
ยายจันบ่เอาบ่
เอาถุงเอาถุงกิโลนี่ออกเฮ็ดจังซั่นแหน่ข่อยข่อยสิเอาไปแกงซั่นล่ะ
ฮะ
อืมอืมอืม
เนี่ย ฮะ
เอาเลย
อืมอืม
โอ้ยเนาะไปแกงขี้เหล็ก
อืม อืม
นี่นี่ขาคอที่ว่าเจ้าว่าอยากได้
แซ่บ
อืม
คอขาจักขาจักนี่เพิ่นเอิ้นว่าขา
อืมพี่น้อง
เอาไปคั่นส้ม
ครับบ่
สุดยอดบ่
ว่า
ถูกใจเลยถูกใจเลย
กิจกรรมเพิ่นกำลังแซ่บ
อืมแซ่บเนาะ
ทำยังไงน้ำพริกเพิ่น
อร่อย
ถูกใจเลย
ก็แซ่บแซ่บ
มากมากเอาถุงหนึ่งค่ะ
น้ำพริกเพิ่นก็แซ่บแซ่บ
นี่ค่ะ เอาจังซี่ซะ เอาถุงละครึ่งโลก็เอาออกเอาเอากิโลเด้อ เอาเป็นสองโล
อืม
ของอร่อยอยู่ตรงนี้ อยู่ไกลปานใดก็มา ชิมชิม
เอาให้น้ำนะ เอา
ชิมแล้ว
เขาจะเอาสองโล
อันใดล่ะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้
น่ะหายใจเห็นบ่
อืม
ปะ โลเท่าไหร่นะ
เอาละร้อยเดี๋ยวเขาจะเอาเป็นสองโล
แซ่บเนาะ
สะอ่อนบ่
กินกินเปล่าๆก็ได้ไม่ต้องแกง
อืม
แม่นของเจ้าบ่
จิ้มเพิ่นแซ่บจับ
เป็นสี่โลเนาะ
จิ้มเพิ่นแซ่บ เอาโลนึงจ้ะ เอาโลนึง
โอ้ยติดใจเลย
จะไปเฮ็ดศพ
แซ่บ
เจ้าว่าแบบทุเรียนสิว่าทุเรียน
อืมไปคั่นแม่งเนาะไปคั่นให้สมเนาะ
อืม
ยันจะไปน้ำ
คั่นใส่กะหล่ำไหมซื้อกะหล่ำคั่นใส่แซ่บ
อืม
อืม
อันนั้นน่ะ
คั่นส้มกะหล่ำ
อันนั้นเพิ่นเอิ้นคอบ่
เป็นขาคอมาขาเจ้าไปติ้มเบิ่ง
อืม
อืม
เอาอันนี้ใส่ไหนเพิ่นซิมไงคะเพิ่นเอา
นี่นี่ก็แซ่บ แซ่บ
อืม เอาสองโลเพิ่นจ่ายเงินแล้วเด้อ อืม
ที่โอนใจล่ะ
อืม
อือฮึ
โอ้ยงามคักงามแน่
อันนี้ไปต้มยำนำไหมคะ
อืม
เออ
อือฮึอือฮึ
งามคัก
ขาคอเห็นบ่
เพื่อ
อืม
มันมีเอ็นมีหยัง
อันนี้เพิ่นโลเท่าใดนี่
พ่อกันพ่อกันบ่
อืม
อืม เป็นเอ็น
บ่เอาแต่นั้นล่ะเขาสิกินง่าย
อืม
ดูแม่ค้าคนสวยขายแซ่บแซ่บน้ำจิ้มเพิ่นรสเด็ดมากๆเลยน้ำจิ้ม
อืมซุ่มซอยแล้วงามขาวจันพานอยู่ อืม โอ้ยถูกใจเลยทีนี้ได้ของชอบ
รสเด็ดคุณนะไปบ่เป็นละบัดนี้ยืนชิมอยู่นี่ล่ะ
ได้ของชอบเลยสองกิโลจ่ายแล้วเนาะ
อันนี้หนึ่งโลเด้อของแม่หนึ่งโล
จ้า โอ้ยสะอ่อนเด้ว่าไปไสเลยจ้องอยู่หม่องเดียวเลยบัดนี้
แซ่บจริงๆมาเด้อจากตลาดของฝาก
อื
แซ่บชิมแล้วชิมอีกพี่น้องถูกใจหลาย
เล็กก็มีแม่ไปแจงแซ่นะ
เห็ดอิหยังเพิ่นเห็ดขมบ่นั่น
จ้าเห็ดผมใส่เห็ดค่ะ
นี่แม่จันเห็ดขม
นี่ก็โลหนึ่งขีดค่ะแม่
พุ่นเพิ่นแถมเพิ่นแถมซุอันซุอัน
คุณค่ะ
เอาแล้วติดใจบ่ไปไสแล้วบ่ไปไสแล้วนกเอ้ยอยู่นี่ล่ะ
มาแต่ศรีสะเกษพุ่นเด้นี่ <laughs> มาแบบซื้อ
ไปยังแม่
กลับอุดรจ้ะ
พากันไปงานศพ
ไปงาน งานขาวดำมา ค่ะ
ได้ยินเสียง ได้ดาวไปแม่ ได้เงินไป
ฮะ
เป็นคลิปเรียวได้
ได้แล้วค่ะ
ป้า
ได้ทุเรียนอยู่ค่ะ
เดือนละจ้าบาทแม่
อ่าแล้วแต่เราจะเฮงจะปัง <laughs> แล้วแต่คลิปบางคลิปก็ได้หน่อยโอ้บางเดือนก็ได้หน่อยจ้ะ
เดี๋ยวแต่คนเบิ่ง พุ่น ถั่วดินเพิ่นขายจั่งใดนั่นถุงเท่าใดนี่
สิบกับยี่สิบแม่ถุงน้อยยี่สิบถุงใหญ่ห้าสิบ
โอ้ อืม
ฮะ บาทเดือนละหมื่นเงินผู้เฒ่าอีก
โลละร้อย
พอแล้วบ่ ทุเรียนบ่
จ้าบางเดือนก็ได้หลายอยู่
บางเดือนก็สามหมื่น
สอนเนาะเห็ดขม
ยายเฒ่าทางหลังได้ได้ไปได้แล้ว บัดคอยคือเปิดบุฟเฟ่ ยี่สิบบาทค่ะมาละก็ยี่สิบ
ใส่ไปเบิ่งกบ ของแซ่บ
เอามีฮอดอันบะมะระบัดนี้
จ้ายี่สิบบาทแม่ไปอ้อมแม่ลวกกับปนกับแก้วเปล่าเท้า
ป๊าดโธ่ มะระ ไปจิ้มตำส้ม
จะมีอันมองไปเลี้ยง
เพิ่นมีตลาดตลาดป่า
ไปออมไปแกง
ตลาดของป่าเพิ่นมีของ อืม
เดินไปก่อน
ข้าวเหนียวก็ยี่สิบบาทแม่สามถุงละห้าสิบ
อืมจ้า
อืม
เนี่ยสามถุงนั้นแม่ห้าสิบบาท
ดักแด้ ตัวดักแด้
จานละห้าสิบจ้า
อันนั้นเห็ดอิหยัง
เห็ดบดอ่อนแม่งามงามไงนี่จะดอก
เห็ดบดอ่อนจั่งใดเปิดเบิ่งดู
นี่แหละแม่เห็ดบดอ่อน
เห็ดบดอ่อนจั่งใด
บดอ่อน
เห็ดบดอ่อนก็แซ่บ
ไปเก็บมาบ่รึจั่ง
อ้าไป
แม่นจ้า
ใด
แกงป้า
คันเอ๊ะแก่เขาเอิ้นเห็ดกระด้างคันอ่อนเขาเอิ้นเห็ดบดแกงแซ่บพอดีแม่
เออแกง เออเฮ็ดบดแกงตัวนี้
โอ้ยยำขาดบ่อีแม่
อุ้ยแม่เจ้ายิกเบิ่งแม่เขาก็ปาดเงาขาคือเก่าแม่นี่เจ้าเด็ดนี่ก็อ่อนดีแท้นี่อันนี้ถุงละโลค่ะร้อยห้าสิบ
ยำบ่ขาดถุงเท่าใดนี่ โอ้
อันนี้ห้าสิบบาทก็มี
ก็เอาครึ่งเดียวก็ได้ตัว
อืมโอ้
อันนี้ห้าสิบเนี่ย
ครึ่งโลก็ได้ตัวแกง
โอ้ บ่บ่เอาละมันสิยำบ่ขาดแข้วบ่ดีคือเก่า
คุณของป้าไปถึงทั้งหลาย
อือ
วนไปดู
น้านกเด้บัดนี้
พูดพูด
ไปต่อเลยติ
มันก็ย่างรอเบิ่งเนาะ
บ่น้านกเลาไปต่อเลยติซั้นดอก
อันนี้น่าจะแท้
อ๊าดตลาดป่า เพิ่นมีตลาดป่า เอาหน่อไม้คืองามแท้หน่อไหล
อันนี้เฮ็ดหยังค่ะนี่เฮ็ดหยังเฮ็ดปวกแดง
อืม
เฮ็ดปวกแดงไม่เคยเห็นจักเทื่อ
เอา
ปวกแดง
อันนี้
ปวกขาวเห็ดปวกแดงอันนี้ตลาดอะไรคะ
นี่นี่นี่ผักที่เจ้าเอิ้นผักหยังก่อนนี่
ตลาดดงละแนว
นี่แม่จัน นี่เพิ่นเอิ้นผักแพรวผักพาย
ผักเอ่อผักผักพาย
ผักพายผักพายเออผักพาย
พายกินกับส้มตำ
อืม มัดเท่าใดล่ะนี่
อ๋อ
ยี่สิบ
อะไร
อืมที่เพิ่นปลูกกัน
จ้ะนี่นี่ที่เพิ่นปลูกขาย
อืม
ไปเดินไปข้างในก่อนค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวกลับมาอุดหนุน
หน่อหวาย โอ้ยหลายอย่างเนาะ
ขั้นเคียวนั้นคือสิขั้นชม
อืม ป๊าดเห็ดนะ
มือนะเฮานะว่าคันสมคันสมคันแขวมาเลยว่านะเอาขึ้นมาหา
มันก็เกี่ยวมันก็เกี่ยวด้วย
มีทุกอย่าง เอิ้นว่าตลาด
ป๊าดโถของเพิ่น ของเพิ่นหลายบ่เคยเข้ามาจักเที่ย
พี่ปวมนะแม่เด้อถุงละแปดสิบบาทจ้า
โอ้
ของถุงละจ้า
เอาหยังจะ
เฮ็ดไปแก
จะเอาหยัง
งค่ะ เฮ็ดไปแกงค่ะแตงไทยค่ะ
จิโปม
แปดสิบบาท
โอ้ เอาอันนี้ก็หนังตัวนี้
จ้าไปแกงไปย่ำ
อืม ของหลายตัวละเนาะ ตลาดปลาวะติ
มาแตใส่
กลางดง นี่พอเพิ่นเอิ้นตลาดปลาตลาดกลางดง ถ้ากันมาตั้งแต่ศรีสะเกษไปงานขาวดำ มาก็เลยมาแวะ อืม อุบาทเนาะเบิ่ง หนังเพิ่นจะมันนี่ก็สิขายดีเนาะ อืม